ลดฝุ่นง่ายๆด้วยตัวเอง
ลดฝุ่นง่ายๆด้วยตัวเอง
สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤต
ถึงเวลาที่เราต้องช่วยกันลดและแก้ไขปัญหานี้ให้ได้
เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาปัญหาฝุ่นของประเทศไทย
มารวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคตกับ challenge สนุกๆที่ไม่ควรพลาดค่ะ
มาช่วยกันลดฝุ่นลด PM 2.5 กันครับ โดยการไม่เผาในพื้นที่โล่งแจ้งครับ ไม่เผาขยะ ไม่เผาวัชพืช ไม่เผาป่า ไม่เผาพื้นที่เกษตรกรรม ไม่เผาไร่อ้อย
ทุกความตั้งใจจะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญ
ความร่วมมือเล็กๆจะเปลี่ยนแปลงได้
จาก impossible เป็น I'm possible
มาสนุกด้วยกันสิคะ แค่ดาวน์โหลดกรอบภาพโปรไฟล์ของแคมเปญไปใช้ หรือถ่ายภาพถ่ายคลิปของตัวเองนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการทำกิจกรรมลดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ที่สำคัญค่ะ ต้องโพสต์ลง Facebook นะคะ แล้วก็ติด Hashtag ว่า EGAT ลดละรอดปลอดฝุ่นค่ะ แล้วก็ Hashtag นะคะรวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต และ Hashtag EGAT for all ค่ะ ตั้งค่าเป็นสาธารณะไว้นะคะ แล้วก็แท็กเพื่อนอีก 5 คนมาร่วมแคมเปญกันค่ะ
รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต
รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคตครับ
รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต
รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต
รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต